รถถัง T-72 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานเกราะ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของยุคสงครามเย็นและปรัชญาการออกแบบของสหภาพโซเวียต ด้วยรูปทรงที่ต่ำติดดินเกราะอันหนาหนักและปืนใหญ่อันทรงพลัง มันได้กลายเป็นภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขาม และยากจะลืมเลือนในสนามรบมานานหลายทศวรรษ มรดกของ T-72 นั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้ง จากการเป็นอาวุธที่น่าพรั่นพรึงที่ถูกส่งออกไปทั่วโลกสู่การเป็นเป้าหมายที่มีความเปราะบาง และได้กลายเป็นที่รู้จักในฐานะโลงศพเหล็กในสมรภูมิยุคใหม่ ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาไปทำความรู้จักกับ T-72 ตั้งแต่จุดกำเนิดท่ามกลางการแข่งขันทางวิศวกรรม และการเมืองในยุคสงครามเย็น การออกแบบที่สะท้อนหลักนิยมอันโหดร้ายของโซเวียตที่ว่า ปริมาณอยู่เหนือคุณภาพไปจนถึงประวัติการรบอันโชกโชน ที่เผยให้เห็นทั้งความสำเร็จ และความล้มเหลวอย่างสุดขั้วและที่สำคัญที่สุด เราจะสำรวจชะตากรรมอันน่าสยดสยองที่พลประจำรถต้องเผชิญเมื่อนวัตกรรมที่เคยเป็นจุดเด่นได้กลายเป็นคำสาปและคำตัดสินประหารที่ถูกเขียนไว้ในพิมพ์เขียว จุดกำเนิดในยุคสงครามเย็น ปรัชญาปริมาณเหนือคุณภาพ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ภายใต้การนำของเลโอนิด เบรสเนฟ สหภาพโซเวียตได้เข้าสู่ยุคแห่งการขยายอำนาจทางทหารอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยให้ความสำคัญกับกองกำลังยานเกราะในฐานะหัวใจหลักของกองทัพบก แนวคิดนี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนารถถังหลักรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้มีเพียงเทคโนโลยีล้ำหน้า แต่ต้องสามารถผลิตได้ในจำนวนมหาศาลเพื่อครองสนามรบในยุโรป การกำเนิดของ T-72 เป็นผลพวงโดยตรง จากการแข่งขันระหว่างสองสำนักออกแบบรถถังชั้นนำของโซเวียต คือสำนักออกแบบโมโรซอฟในเมืองคาคีฟ และสำนักออกแบบคาเซฟที่โรงงานโอรานวากอนซาวอช ขณะที่โมโรซอฟกำลังพัฒนารถถัง T-64 ที่มีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี แต่ก็เต็มไปด้วยความซับซ้อน มีราคาแพงและประสบปัญหาด้านความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ ห้า ที ดี เอฟ ที่ล้ำสมัย กองทัพโซเวียตเริ่มตระหนักว่าพวกเขาต้องการรถถังสำหรับสงครามที่เรียบง่าย และราคาถูกพอที่จะผลิตได้เป็นจำนวนมากเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่า เลโอนิด คาเซฟ หัวหน้าวิศวกรของอูรานวากอนซาวอสไม่พอใจกับความซับซ้อนของ T-64 เขาจึงเริ่มโครงการพัฒนา Object หนึ่งเจ็ดสอง โดยผสมผสานแนวคิดที่ดีที่สุดของ T-64 เข้ากับแชสซีและระบบขับเคลื่อนที่เรียบง่าย และแข็งแกร่งกว่า ซึ่งพัฒนามาจากรถต้นแบบ Object หนึ่งหกเจ็ด การกระทำของคาเซฟได้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้มีอำนาจในตอนแรก แต่เมื่อต้นแบบของเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพในฐานะทางเลือกที่ประหยัดและเชื่อถือได้ เขาจึงได้รับอนุญาตให้พัฒนามันต่อไป หลังผ่านการทดสอบและปรับปรุงอย่างเข้มข้น รถต้นแบบรุ่น Object หนึ่งเจ็ดสอง เอ็ม ก็ได้รับการยอมรับและเข้าสู่สายการผลิตในชื่อ T-72 ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม การออกแบบ T-72 ได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากหลักการปริมาณเหนือคุณภาพ ซึ่งเป็นบทเรียนที่โซเวียตได้รับมาจากชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาเชื่อว่าสงครามจะตัดสินกันด้วยจำนวนที่เหนือกว่า ไม่ใช่ด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ปรัชญานี้ส่งผลให้ T-72 ถูกสร้างขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการผลิตจำนวนมาก และความง่ายในการฝึกฝน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ยอมสละความสะดวกสบาย และความปลอดภัยของพลประจำรถอย่างเลือดเย็น และปฏิบัติต่อพวกเขาในฐานะทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ปรัชญาการออกแบบที่ยอมแลกความปลอดภัยของพลประจำรถกับประสิทธิภาพในการผลิตนี้ ได้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนในทุกองค์ประกอบทางวิศวกรรมของตัวรถ กายวิภาคของอสูรเหล็ก การออกแบบและคุณลักษณะทางเทคนิค การออกแบบทุกส่วนของ T-72 คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของหลักการดั้งเดิมของโซเวียต นั่นคือขนาดกระทัดรัด การบำรุงรักษาที่ง่าย ความคล่องตัวสูง และที่สำคัญที่สุดคือความเหมาะสมต่อการผลิตจำนวนมาก โดยวิศวกรได้ลดทอนความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้ได้มาซึ่งยานเกราะที่ทรงประสิทธิภาพ และพร้อมรบในทุกสมรภูมิ จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ T-72 คือระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบหมุนวน นวัตกรรมนี้เข้ามาแทนที่พลบรรจุกระสุนทำให้สามารถลดจำนวนพลประจำรถจาก สี่ นายเหลือเพียง สาม นาย การลดจำนวนพลประจำรถส่งผลต่อการลดขนาด และน้ำหนักของรถถัง ทำให้ T-72 มีรูปทรงที่ต่ำ และเป็นเป้าหมายได้ยากขึ้น ข้อดีของระบบนี้คืออัตราการยิงที่สูงถึง แปด นัดต่อนาที ซึ่งเทียบเท่ากับพลบรรจุที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี และสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ขึ้นอยู่กับความเหนื่อยล้าของพลทหาร นวัตกรรมนี้กลับมาพร้อมกับข้อบกพร่องร้ายแรงที่กลายเป็นคำสาปของ T-72 การออกแบบนี้เป็นผลจากหลักนิยมของโซเวียต ที่ปฏิบัติต่อพลรถถังของตนว่าเป็นสินทรัพย์ที่ใช้แล้วหมดไป ซึ่งเป็นการคำนวณอันน่าสะพรึงกลัวที่ให้ความสำคัญกับตัวเลขการผลิตมากกว่าชีวิตมนุษย์ ข้อเสียร้ายแรงคือตำแหน่งการจัดเก็บกระสุนและดินส่งกระสุนจำนวน ยี่สิบสอง นัด ที่ถูกวางเรียงกันเป็นวงกลมในระบบหมุนวนบริเวณพื้นห้องโดยสารใต้ป้อมปืน ยิ่งไปกว่านั้นกระสุนสำรองอีก สิบเจ็ด นัดยังถูกเก็บไว้ตามจุดต่างๆภายในห้องโดยสาร ทำให้พลประจำรถต้องทำงานโดยถูกล้อมรอบไปด้วยวัตถุระเบิด หากเกราะถูกเจาะทะลุเข้ามาในบริเวณนี้ จะมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งที่จะเกิดการระเบิดของกระสุนทั้งหมดในคราวเดียว ซึ่งจะส่งผลให้ป้อมปืนที่หนักหลายตันถูกแรงระเบิดดีดขึ้นไปบนอากาศ และพลประจำรถจะถูกเผาไหม้ด้วยแรงอัดมหาศาลก่อนที่จะทันได้กรีดร้องด้วยซ้ำ อาวุธหลัก T-72 ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น สอง เอ สี่สิบหก ซึ่งมีอำนาจทำลายล้างสูงสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภทรวมถึงกระสุนเจาะเกราะสลัดครอบ กระสุนระเบิดแรงสูงต่อสู้รถถัง และในรุ่นหลังๆยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อสู้รถถัง ผ่านลำกล้องปืนได้ อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลร่วมแกน ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ติดตั้งบนป้อมปืน ระบบควบคุมการยิง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากในรุ่นแรกที่ใช้มาตรวัดระยะด้วยแสง ซึ่งมีความแม่นยำจำกัด สู่การติดตั้งเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบควบคุมการยิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ในรุ่น T-72 เอ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำได้อย่างมีนัยสำคัญ เกราะป้องกัน เกราะของ T-72 ถูกออกแบบ โดยเน้นความแข็งแกร่งสูงสุดบริเวณด้านหน้า เพื่อรับมือกับการปะทะซึ่งหน้าตามหลักนิยมของโซเวียต ในรุ่น T-72 เอ ได้มีการปรับปรุงเป็นเกราะคอมโพสิต ซึ่งประกอบด้วยวัสดุหลายชั้น เช่นเหล็กกล้าและเซรามิก เพื่อเพิ่มการป้องกันบริเวณด้านหน้าป้อมปืน เกราะนี้สามารถทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ของนาโต้ในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ในรุ่นหลังๆ เช่น T-72 บี ได้มีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยา เช่น Contact วัน และ Contact ไฟว์ ซึ่งเป็นแผ่นเกราะที่บรรจุวัตถุระเบิด ซึ่งจะระเบิดออกด้านนอกเมื่อถูกโจมตีเพื่อทำลายอำนาจการเจาะของหัวรบ จุดอ่อนที่สำคัญคือเกราะบริเวณด้านข้าง ด้านหลังและด้านบนที่บางมาก ทำให้ T-72 เปราะบางอย่างยิ่งต่อการซุ่มโจมตีจากด้านข้างด้วยอาวุธต่อสู้รถถัง หรือการโจมตีจากทุ่นระเบิด และระเบิดแสวงเครื่อง ซึ่งเป็นบทเรียนราคาแพงที่ปรากฏในสนามรบจริง พลประจำรถและสภาพภายใน สภาพภายในของ T-72 นั้นขึ้นชื่อเรื่องความไม่สะดวกสบายอย่างยิ่ง มันคือโลงศพเหล็ก พลประจำรถต้องทำงานในพื้นที่ที่จำกัด และรายล้อมไปด้วยกระสุนและอุปกรณ์ต่างๆ การออกแบบที่เน้นลดขนาดให้เล็กที่สุดนี้ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการรบระยะยาวทำให้พลประจำรถเกิดความเหนื่อยล้าได้ง่าย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสงครามเต็มรูปแบบ T-72 จึงติดตั้งระบบป้องกันภัยจากอาวุธนิวเคลียร์ชีวเคมีมาตั้งแต่ต้น เพื่อเพิ่มความอยู่รอดของพลประจำรถในสมรภูมิที่ปนเปื้อน แม้จะมีข้อบกพร่องในการออกแบบพื้นฐาน แต่ T-72 ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพในการปรับปรุง และพัฒนารุ่นต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่ง รุ่นต่างๆ และการส่งออก ความสำเร็จของ T-72 ส่วนหนึ่งมาจากความสามารถในการปรับตัวและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันยังคงถูกใช้ในสนามรบมานานหลายทศวรรษจากรถถังยุค เจ็ดสิบ สู่ยานเกราะที่ยังคงใช้งานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รุ่นหลักที่ผลิตโดยโซเวียตและรัสเซีย T-72 อูราน รุ่นการผลิตดั้งเดิม มาพร้อมกับเกราะเหล็กหล่อ และระบบควบคุมการยิงที่ใช้มาตรวัดระยะด้วยแสง T-72 เอ รุ่นปรับปรุงครั้งสำคัญ ติดตั้งเกราะคอมโพสิตด้านหน้าป้อมปืน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบควบคุมการยิงแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเพิ่มความแม่นยำขึ้นอย่างมาก T-72 เอ็ม รุ่นส่งออกที่มักจะลดคุณสมบัติด้านเกราะลง เพื่อให้มีราคาถูก และเหมาะสำหรับลูกค้าต่างชาติ T-72 บี รุ่นที่ได้รับการปรับปรุงเกราะให้หนาขึ้น ติดตั้งเกราะปฏิกิริยา Contact วัน และติดตั้งลำกล้องปืนรุ่นใหม่ที่สามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อสู้ยานเกราะผ่านลำกล้องได้ และเครื่องยนต์ วี แปดสิบสี่ ที่ทรงพลังขึ้น T เจ็ดสิบสอง บี สาม โครงการอัปเกรดครั้งใหญ่สำหรับรถถัง T เจ็ดสิบสอง บี ที่เก็บไว้ในคลังของรัสเซีย โดยปรับปรุงให้มีระบบเล็ง และกล้องตรวจการความร้อนที่ทันสมัย และเกราะปฏิกิริยา Contact ไฟว์ ความนิยมของ T เจ็ดสิบสอง แพร่หลายไปทั่วโลกเนื่องจากราคาที่ค่อนข้างถูก โดยมีราคาประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งต่ำกว่ารถถังของชาติตะวันตกอย่างมาก ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศกำลังพัฒนาในแอฟริกา ละตินอเมริกา และตะวันออกกลาง มีการประมาณการว่ามีการผลิต T เจ็ดสิบสอง ไปแล้วประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คันทั่วโลก นอกจากนี้หลายประเทศยังได้ทำการผลิตตามใบอนุญาตและพัฒนารุ่นของตนเอง เช่น พี ที เก้าสิบเอ็ด ของโปแลนด์ และ เอ็ม แปดสิบสี่ ของยูโกสลาเวีย แชสซีของ T เจ็ดสิบสอง ยังถูกนำไปใช้เป็นพื้นฐานสำหรับยานเกราะประเภทอื่นๆ เช่นรถสนับสนุนการรบ บี เอ็ม พี ที Terminator และเครื่องยิงจรวด Thermobaric Tor วัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการออกแบบของมัน การพัฒนาทางเทคนิคและการส่งออกที่แพร่หลาย ได้นำพา T เจ็ดสิบสอง ไปสู่การทดสอบที่แท้จริงในสนามรบ ซึ่งเป็นบทพิสูจน์สุดท้ายของมัน ประวัติการรบอันโชกโชน ประวัติศาสตร์ของ T เจ็ดสิบสอง ถูกเขียนขึ้น ด้วยเลือดและเหล็กในสนามรบจริงทั่วโลก ซึ่งเผยให้เห็นทั้งความสำเร็จอันน่าทึ่งและโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยอง ประสบการณ์รบเหล่านี้ได้เปิดโปงจุดแข็งและจุดอ่อนของมันอย่างหมดเปลือก สงครามอิรักอิหร่านและสงครามเลบานอน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ T เจ็ดสิบสอง ที่ถูกใช้งานโดยกองทัพอิรักและซีเรีย ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะรถถังที่น่าเกรงขามที่สุดในสนามรบ เกราะด้านหน้าของมันสามารถรับมือกับอาวุธต่อสู้รถถังส่วนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หรือจรวดโทรุ่นแรก ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจยานเกราะในตะวันออกกลาง สงครามอ่าวเปอร์เซีย บทเรียนจากความพ่ายแพ้ สงครามอ่าวถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำลายภาพลักษณ์ของ T เจ็ดสิบสอง โดยสิ้นเชิง มันคือการต่อสู้ของสองปรัชญาการออกแบบที่แตกต่างกัน รถถัง T เจ็ดสิบสอง เอ็ม ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกที่ลดคุณสมบัติด้านเกราะ และใช้กระสุนที่ล้าสมัยของอิรัก ต้องเผชิญหน้ากับรถถังเอบรามของสหรัฐที่ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดของพลประจำรถ และความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีผลลัพธ์คือความพ่ายแพ้ยับเยิน กล้องตรวจการความร้อนของเอบรามสามารถตรวจจับและทำลาย T เจ็ดสิบสอง ได้จากระยะ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เมตร ซึ่งไกลเกินกว่าที่ T เจ็ดสิบสอง จะยิงตอบโต้ได้ และยังทำให้ T เจ็ดสิบสอง ซึ่งตาบอดในเวลากลางคืน และในม่านควันกลายเป็นเป้านิ่ง กระสุน สาม บี เอ็ม เก้า ที่ล้าสมัยของอิรักไม่สามารถเจาะเกราะด้านหน้าของเอบรามได้ ในขณะที่กระสุนแกนยูเรเนียมโดยสมรรถนะของสหรัฐสามารถเจาะเกราะ T-72 ได้อย่างง่ายดาย สงครามเชชเนีย ฝันร้ายในสมรภูมิเมือง สงครามเชชเนียครั้งที่หนึ่ง ได้มอบบทเรียนอันโหดร้ายเกี่ยวกับจุดอ่อนของ T-72 ในสงคราม ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่การออกแบบของมันไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือ เมื่อกองทัพรัสเซียส่งขบวนรถถัง T-72 บี เข้าสู่เมืองกรอสนีพวกเขาก็ได้พบกับฝันร้าย เกราะด้านข้างและด้านหลังที่บางกลายเป็นเป้าสังหารอย่างง่ายดายสำหรับกลุ่มนักรบเชเชนที่ซุ่มโจมตีด้วยจรวด อาร์ พี จี จากอาคารสูงและชั้นใต้ดิน นอกจากนี้มุมกดและมุมเงยของปืนใหญ่ที่จำกัด ทำให้ไม่สามารถยิงตอบโต้ศัตรูที่อยู่ในตำแหน่งสูงหรือต่ำกว่าได้ ผลลัพธ์คือภาพของสุสานรถถังที่ T-72 จำนวนมากถูกทำลาย สงครามในยูเครน สงครามในยูเครนได้กลายเป็นการประจานจุดอ่อนของ T-72 สู่สายตาชาวโลกแบบเรียลไทม์หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นการประหารชีวิตในที่สาธารณะ ภาพจากโดรนได้บันทึกปรากฏการณ์ป้อมปืนลอยกลางอากาศที่เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อ T-72 ถูกโจมตีด้วยอาวุธสมัยใหม่ที่โจมตีจากด้านบน ซึ่งเล็งเป้าไปยังจุดที่เกราะบางที่สุด ความพยายามในการป้องกันตัวแบบสิ้นหวังเช่นการติดตั้งกรงบนป้อมปืน ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ผล พลรถถังรัสเซียรายงานว่าต้องถอดกรงเหล่านี้ออกเพราะมันขัดขวางการใช้ปืนกล รบกวนสัญญาณวิทยุ และไม่สามารถหนีออกจากรถถังที่กำลังลุกไหม้ได้ทันเวลา การวิเคราะห์ทางทหารเผยให้เห็นข้อบกพร่องทางเทคนิค แต่เบื้องหลังคือเรื่องราวของมนุษย์ที่ต้องต่อสู้ และเอาชีวิตรอดภายในกล่องเหล็กที่อันตราย ชะตากรรมของพลประจำรถ นอกเหนือจากข้อมูลทางเทคนิคและสถิติการรบยังมีเรื่องราวของมนุษย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัว และความตายที่อาจมาถึงได้ทุกวินาทีภายใน T-72 คำให้การของผู้รอดชีวิตและบันทึกจากสงครามต่างๆ ได้วาดภาพที่น่าหดหู่ของประสบการณ์ภายในโลงศพเหล็กคันนี้ ความแคบภายในของรถถังทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างยากลำบาก เสียงสะท้อนของโลหะที่น่าหวาดผวา และความตื่นตระหนกเมื่อเกราะถูกเจาะทะลุคือความจริงที่พลประจำรถต้องเผชิญทุกครั้งที่ออกรบ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือชะตากรรมที่รออยู่หากกระสุนของศัตรูสามารถเจาะเข้าไปถึงคลังกระสุนใต้ป้อมปืนได้ จากมุมมองของมนุษย์นั้นคือความตายที่มาถึงในเสี้ยววินาที การระเบิดของคลังกระสุนและดิส่งกระสุนที่เก็บรวมกันนั้นรวดเร็ว และรุนแรงอย่างยิ่งยวด แรงอัดมหาศาลจะสังหารพลประจำรถในทันที ก่อนที่พวกเขาจะทันได้รับรู้ถึงชะตากรรมของตนเองด้วยซ้ำ ร่างของพวกเขาจะถูกเผาไปพร้อมกับตัวรถ ทิ้งไว้เพียงซากเหล็กที่บิดเบี้ยว และป้อมปืนที่กระเด็นไปไกล สำหรับผู้รอดชีวิตบาดแผลทางใจนั้นสาหัสไม่แพ้บาดแผลทางกาย พวกเขาต้องอยู่กับฝันร้าย ความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว และความหวาดกลัวที่ฝังลึกจากการได้เห็นเพื่อนร่วมทีมเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง เรื่องราวเหล่านี้คือมรดกที่ดำมืดของ T-72 ซึ่งมักจะถูกมองข้ามไปในบทวิเคราะห์ทางทหาร ชะตากรรมของพลประจำรถคือบทสรุปที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดของมรดกอันยาวนาน และซับซ้อนของรถถัง T-72 มรดกที่ไม่มีวันลบเลือนของ T-72 การเดินทางของ T-72 คือภาพสะท้อนประวัติศาสตร์ยานเกราะในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา จากการเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมโซเวียต สู่การเป็นยานเกราะที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก และท้ายที่สุดคือการกลายเป็นสัญลักษณ์ของโลงศพติดล้อในยุคปัจจุบัน มันคือตำนานที่ถูกเขียนขึ้นด้วยความสำเร็จและความล้มเหลว นวัตกรรมและคำสาป ชีวิตและความตาย T-72 คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของหลักนิยมโซเวียตที่ยอมสละชีวิตของทหาร เพื่อแลกกับความสำเร็จในภาพรวมทางยุทธศาสตร์ แนวคิดที่ให้ความสำคัญกับจำนวนการผลิต และความเรียบง่ายเหนือความปลอดภัยของพลประจำรถได้พิสูจน์แล้วว่า เป็นหายนะในสมรภูมิสมัยใหม่ ที่เต็มไปด้วยอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง ซึ่งยังคงส่งผลกระทบต่อชีวิตของทหารที่ต้องใช้งานมันในปัจจุบัน ในท้ายที่สุดมรดกของ T-72 จะไม่ได้ถูกจดจำในฐานะผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ แต่จะถูกจดจำในฐานะเครื่องจักรสงครามที่กลืนกินชีวิตพลประจำรถของมันเองนับไม่ถ้วน และเป็นบทเรียนราคาแพงที่ย้ำเตือนว่าในสงครามนั้นเทคโนโลยี และยุทธวิธีอาจเปลี่ยนแปลงไป แต่ราคาที่ทหารต้องจ่ายด้วยชีวิตนั้นยังคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง